สวัสดีครับผมพบกับสอเนสอีกเช่นเคยนะครับผมประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมแล้วนะครับผมชาวแก๊งของผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมหน้าช่องเมื่อวานนี้บอกได้คำเดียวครับผมหวานเจี๊ยบทุกคู่ สาม คู่เน้นๆมาเต็มอิ่มแป้กันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วในครอบครัว วี ไอ พี ก็ยังเน้นๆและหวานเจี๊ยบอยู่เช่นเคยทุกวันครับผมแล้วก่อนอื่นเลยฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางนี้ไว้ด้วยนะครับผมรับรองได้เลยว่าได้รับทัศนะข่าวสารข้อมูลฟุตบอลแบบเข้มข้นจัดเต็มทุกวันแน่นอนครับผมแล้ววันนี้ผมมีฟุตบอลมานำเสนออีกสามคู่เช่นเคยครับผมเป็นศึกพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายแล้วนะครับผมเตะพร้อมกันถึงสิบคู่เลยแต่วันนี้ผมคัดมาให้แล้วสามคู่ครับผมแล้วเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเริ่มที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับผมหงแดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการเยือนต่อคริสตัลพาเลซนะครับผมหงแดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงเองต้องบอกตามตรงว่าตอนนี้ได้แชมป์ไปแล้วแล้วก็ทิ้งปล่อยจอยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสามนัดหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยแล้วก็แพ้ไปถึงสองนัดแจกแต้มกันแบบสุดๆนะครับผมห้านัดหลังสุดคือชนะสองแพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งนัดนั่นเองครับผมนัดล่าสุดคือบุกไปแพ้ต่อไบรตันมาสองประตูต่อสามนั่นเองครับผมถือว่าลิเวอร์พูลเองตอนนี้แจกแต้มกันให้ถ้วนหน้าเลยนะครับผมแต่นัดเนี้ยเล่นในแอนฟิลด์ด้วยแล้วนัดฉลองแชมป์ด้วยชูถ้วยแชมป์ด้วยผมว่าน่าจะเก็บชัยชนะให้กับแฟนบอลได้แบบอิ่มเอมในเกมแล้วก็มาอิ่มเอมในการชูถ้วยอีกเหมือนกันนะครับผมและส่วนทางผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซเองฟอร์มช่วงหลังมานี่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับผมแม้ว่าจะได้ถ้วยชนะ กับแมนซิตี้ไปแล้วแล้วได้ถ้วย เอฟ เอ คัพมาครอบครองแล้วแต่กลับมาในลีกคริสตัลพาเลซก็ยังเล่นได้ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับผมผมก็คิดว่าตอนนี้พาเลซเองกำลังเครื่องติดนะครับผมแล้วโมเมนตัมทีมกำลังมากำลังคึกเลยนะครับผมใครบอกว่าทีมเนี้ยทีมคนเมามาเจอกันไม่ใช่นะครับผมคริสตัลพาเลซเองก็ไม่ได้ทิ้งนะครับผมส่วนลิเวอร์พูลเองก็ต้องเล่นและเก็บชัยชนะให้กับแฟนบอลในสนามได้อยู่เหมือนกันนะครับผมส่วน head to head ของคู่เนี่ยเจอกันมาทำประตูกันได้น้อยนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางลิเวอร์พูลชนะได้มาโดยตลอดจะชนะ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง มาโดยตลอดนะครับผมแต่นั้นเนี่ยผมก็มองว่าลิเวอร์พูลอาจจะชนะได้เหมือนกันแต่อาจจะชนะได้น้อยผมเลยมองว่าใครไปทางผู้มาเยือนอย่างคริสตัลพาเลซเนี่ยหวานเจี๊ยบแน่นอนครับแล้วก็มาที่คู่ที่สองนะครับผมระหว่างนิวคาสเซิลเปิดบ้านต้อนรับการเยือนต่อเอฟเวอร์ตันนะครับผมทางนิวคาสเซิลเองยังคงต้องการแต้มแบบสุดๆนะครับผมเพราะว่าจะได้การันตีว่าตัวเองจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้านะครับผมแล้วฟอร์มการเล่นของนิวคาสเซิลเองช่วงหลังเนี่ยนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปแพ้ต่ออาร์เซนอลมาหนึ่งประตูศูนย์ทำให้อาร์เซนอลนั้นเป็นทีมที่สองต่อจากลิเวอร์พูลที่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบแน่นอนแล้วในปีหน้านะครับผมทำให้นั้นเนี่ยนัดสุดท้ายนิวคาสเซิลเองต้องเล่นให้เต็มที่นะครับผมจัดให้เต็มระบบจัดชุดใหญ่ให้ไฟกระพริบเลยนะครับผมเพื่อที่จะรั้งตำแหน่งพื้นที่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปได้ในปีหน้านะครับผมเพราะว่าทีมอื่นๆอย่างแมนซิตี้เชลซีแอสตันวิลล่าเองก็กำลังคั่วอยู่นะครับผมเพราะว่าแต่ยังโชคดีนะครับผมเพราะว่าปีหน้าทีมในพรีเมียร์ลีกได้ไปถึงห้าทีมเลยทีเดียวนะครับผมส่วนทางผู้มาเยือนอย่างเอเวอร์ตันเองชนะมาสองนัดรวดแล้วชนะต่อฟูลแลม สามหนึ่ง แล้วก็ชนะต่อเซาท์แฮมป์ตันสองประตูต่อศูนย์นะครับผมแต่ฟอร์มโดยรวมก็ถือว่ากลางๆนะครับผมชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนัดในห้านัดหลังสุดนะครับผมทางเอเวอร์ตันเองไม่มีลุ้นอะไรแล้วก็ไม่ตกชั้นด้วยแล้วก็ไม่ได้มีลุ้นพื้นที่ยุโรปด้วยนะครับผมในนัดนี้ก็น่าจะ ปล่อยจอยอยู่พอสมควรน่าจะแจกแต้มอยู่พอสมควรนะครับผมส่วน head to head ของคู่เนี่ยเจอกันมาช่วงหลังนิวคาสเซิลก็ชนะได้มากกว่าด้วยนะครับผมแล้วนัดเนี่ยนิวคาสเซิลเองน่าจะจัดชุดใหญ่ลงแบบเต็มขั้นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแอนโทนีกอร์ดอนบรูโน่กิลมาไลท์นะครับผมโตนาลี่นะฮะหรือว่าฮาวิบานก็พร้อมลงกระซวกไส้ต่อเอเวอร์ตันอยู่แล้วนะครับผมผมเลยมองว่าคู่นี้ใครไปทางนิวคาสเซิลเจ้าบ้านเนี่ยหวานเจี๊ยบแน่นอนครับแล้วก็มาที่คู่สุดท้ายคู่ที่สามนะครับผมระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านต้อนรับการเยือนต่อเชลซีนะครับผมคู่นี้ต้องบอกตามตรงว่าสนุกเร้าใจสุดมันแน่นอนครับผมเพราะว่าตัดแต้มกันโดยตรงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ทั้งสองทีมเนี่ยยังลุ้นไปในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้าอยู่นะครับผมแล้วผมก็มองว่าโอ้โหด้วยฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านเองก็ไม่ค่อยดีเลยนะครับผมห้านัดหลังสุดคือชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นคือนัดล่าสุดบุกไปชนะเวสต์แฮมแต่ก่อนหน้านั้นก็คือเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองนัดนะครับผมแล้วก็แพ้คาบ้านไปถึงสองนัดเลยด้วยนะครับผมแพ้ต่อเบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ แล้วก็แพ้ต่อแมนซิตี้ สองศูนย์ เช่นกันนะครับผมส่วนทางเชลซีเองฟอร์มช่วงหลังถือว่าดีมากนะครับผมแม้ว่านัดก่อนหน้านั้นจะบุกไปแพ้นิวคาสเซิลในบ้านมาสองประตูศูนย์แต่ก็กลับมาเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วชนะแมนยูได้หนึ่งประตูศูนย์ทำให้ head to head นะครับผมของเชลซีเนี่ยถือว่าดีมากนะครับผมแล้วฟอร์มการเล่นของเชลซีเองก็ห้านัดหลังสุดก็ชนะไปถึงสี่นัดเลยนะครับผมและ head to head ของคู่เนี่ยเจอกันมานัดล่าสุดก็เสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นเชลซีก็สามารถพลิกชนะได้มาโดยตลอดนะครับผมแล้วนั้นเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่า Nottingham Forest ตอนนี้น่าจะหมดและน่าจะได้ไปแค่ยูโรปาลีกในปีหน้านะครับผมผมเลยมองว่าทีมที่ห้าหรือทีมที่สี่เนี่ยน่าจะเป็นทางเชลซีซะมากกว่านะครับผมผมเลยมองว่าชัยชนะในนั้นเนี่ยน่าจะเป็นของผู้มาเยือนอย่างเชลซีแน่นอนครับแล้วสามแมตช์สุดเด็ดประจำวันนี้ที่ผมจัดให้ก็จะมีคริสตัลพาเลซนะครับผมนิวคาสเซิลแล้วก็เชลซีนะครับผมใครไปตามนี้หน้าช่องหวานเจี๊ยบแน่นอนครับผมส่วนเพื่อนๆท่านไหนสนใจแบบไปเอาตัวเน้นๆในครอบครัว วี พี ก็แค่ทุกคนปัดขวาไปที่ใต้รูปหน้าโปรไฟล์อ่านทำความเข้าใจสักนิดนึงนะครับผมแล้วคลิกเข้าไปในนั้นหรือไปทาง เอส ที เจ็ดเจ็ด รับรองได้เลยว่าหวานเจี๊ยบทุกวันแน่นอนครับ